เดี๋ยวเปิดประตูให้เจ้านายลงก่อนครับ เชิญครับเจ้านาย เชิญครับ ท่านประธานครับ โอ้ ท่านประธาน <laughs> อู้มาถึงแล้วนี่อู้ของเยอะแยะเลย เกียร์ตันโอ้เกียร์ตันเกียร์ตัน
ผมมันเปลือง 1140
สี่ศูนย์
ใช่ 140หกสองมันก็มันเร็วไปนะ
อย่างนี้เราก็ใส่รอบเดิมเลย
เนาะเอารอบเดิมดีกว่า
ไม่ซ่อมออกพี่ข้างในมันแตกด้วย
ไม่รู้อะ
ไม่งั้นเราก็เปลี่ยนเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวตัวนี้
เปลี่ยนเสื้อเหรอ
ใช่พี่ก็ซื้อเสื้อไปเปลี่ยนนะครับ
อืมชอบเอา
ซ่อมเอาจะได้ประหยัดตังค์เลยครับ
อืม
อ๋อ
ถ้ารุ่นนี้ทั้งรุ่นก็ เอ่อสามหมื่นห้าครับ
อ๋อ
เกียร์ช้าไงถ้าเกียร์เร็วก็สองหมื่นห้า
อ๋อ
ไม่โอ้โหโอ้โห พี่ขับรถไปไปวังน้อยเขาเรียกพี่สี่หมื่นพี่โอ้โหคนนี้
บ่
อืม
อู้
ไม่โคราชสามหมื่นห้าวังน้อยสี่หมื่นเนี่ย
เอาไงครับ
ซ่อมดีกว่ามั้ง
ฮะ ซ่อม
อืม
โอ้ถ้าตัวนี้สามหมื่นห้าเลย
ไหน
ใส่เกียร์เร็วไหม
เกียร์เร็วมันเท่าไหร่นะ
เกียร์เร็ว
เกียร์เร็วเกียร์ช้าก็หนีกันหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เร็วก็สองหมื่นห้าช้าก็สามหมื่นห้าอะไรครับ
เร็วรอบเท่าไหร่เฮีย เฮียเร็วรอบเท่าไหร่
เร็วมันหกสิบแปดประมาณเนี้ย
มันมันวิ่งได้ไหมดินหนืดอ่ะ ไหวไหม
แต่เครื่องอันนี้มัน เครื่อง KO 8 C Turbo
เกาะโบ
JO 8 C Turbo นะครับ
ได้
ครับเกาะโบ
1140
JO 8 C เนี่ย เกาะโปมันก็จะได้ประมาณนู่นนะครับสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบแรงสองร้อยสองร้อยถ้า J2 มันก็เดิมๆมันก็สองร้อยยี่สิบ
ครับ J2 นั่นแหละ เกาะบูเอง
J2 บวก บวกเทอร์โบไปสามสิบแรงก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
หกล้อก็น่าจะวิ่งได้นะ
ได้ไหม
หกหกรอบแปดเหรอ
ลองไหม มาดูไหม
เออว่าเคโลวีสามหมื่น
ฮะ
บอกว่ามีใช่ไหม
หกรอบแปดเกียร์เร็ว
กินอีกรอบหนึ่งหกรอบแปด
นี่ครับเกียร์เร็วหมดเกียร์เร็ว
คอมมินไมโคร
นี่เครื่องอะไรแมคโครอ่ะ
ใช่ไหมครับ ไมโครไหม
ก็แมคโครก็ใช้ครับ ส่วนใหญ่ผมมาขายปั่นไฟ
อ๋อ ปั่นไฟ
เมื่อวานก็ขายใส่รถบดถนนครับ
อ๋อ
ทุกอย่างครับมันมาครับ
คอมมินคัมมิน เครื่องคัมมินครับ
นี่ครับเกียร์เร็ว นี่ตัวเดิมมันเลยเกียร์ช้าเกียร์เร็ว แต่ถ้าพี่ว่าเครื่องมี JO8 C แล้วเกาะโบผมว่าก็วิ่งได้ครับเรื่องมันแรงอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ย หกจุดแปดนะพี่
แปด
ปลายออกรอบกว่า
นี่นี่เครื่องแมคโครนี่แมคโครเหมือนของเสเวระเลย ใช่ไหมเฮียนี่แมคโครเนาะตัวนี้
ผมมีผมก็เอามาใส่
ทำ
เครื่องปั่นไฟ
หลักใหญ่ผมมาขายเขาไปปั่นไฟไง
อันนี้เท่าไหร่ครับ เนี่ยตัวเนี้ย
เครื่องเหรอเครื่องก็อยู่ห้าหมื่นกว่า
ครับ ห้าหมื่นกว่า
ไม่แพงนี่ตัวมันเริ่มเทิม
ปกติมันติดกับอะไรครับตัวเนี้ย
ไม่รู้พี่มันมาผมซื้อมาจากเครื่องเลย
อ๋อ
ส่วนมากก็มีของแมคโคร
คือ
ของรถ
คือถ้าอยู่ในกลุ่มแมคโครอ่ะเวลาซื้อมันแพงไง
ครับ
อืม
อ่า ถ้าเราจะแบบของแมคโครปุ๊บมันแพงไงตัวหนึ่ง
แพง
ครับ
แม่งก็ขายกันเป็นแสนละ
เออนี่แมคโครแล้วเนี่ยร้อยหกสิบขีดหกอ่ะ
เนี่ย
ใช้ตัวนี้แหละ
ที่อาจจะเนี่ยมันไม่ได้ใช้
ตัวนี้เลย
มันใช้รถนี่ใช้คาร์เนี่ยมันไม่ใช่ใส่รถโค
ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่มาบ้านเราก็
ไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่เครื่องติดแมคโคร
อืม
เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
เนี่ยครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
อันเนี้ยครับ
เนี่ยท้ายของรถเซเวระเลยเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ที่สองหมื่นห้าครับ เนี่ยสองสามสี่ห้ามีห้าลูกครับเจ็ดแปดลูกอ่ะ
โล แล้วแล้วแล้วของมันอ่ะ
นะครับ
ตัวแปดรอบสอง
นี่เลยครับ
ข้างล่างนะ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้
อ่า
อ๋อเกียร์ช้าจะแพงกว่า
แพงกว่า
อ๋อ
แต่ช้าก็สามหมื่นห้า
อ๋อ
สมัยก่อนสี่หมื่นห้าเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยนี่ไงมันมีน็อตจะไม่มีน็อตเนี่ยเกียร์ช้าจะไม่มีน็อตเกียร์เร็วมีน็อตเนี่ยครับน็อตนี่คือลานของเกียร์เนี่ยนะครับมีน็อตตรงนี้เกียร์ช้าจะไม่มี
โอ้เนี่ย
ชั้นสองเออเอาแต่ตูดเขาต้องการตูด
แปลงอันนี้ไปเสียบได้เลย
เจ็บไปเลย
ได้ครับ คู่เนี่ยมันใส่กันได้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
แต่มันมีเกียร์ช้าเกียร์เร็วเท่านั้นเอง
ครับ
เกียร์ช้าเกียร์เร็ว แต่ถ้าเจ
ลองดูไหม
ฮะ
แต่ถ้า JO 8 C จริง
ลอง
ๆ อ่ะใส่เกียร์เร็วก็รอดประหยัดน้ำมันด้วย
ใหญ่หกรอบแปดเรื่อง
เออ เนี่ยแล้วไอ้ไอ้เครื่องใช้เอาจานไปสีของสองสี่ของผมมันใส่หกสี่หนึ่งอยู่ตอนเนี้ย
ของจริงมันเป็นสิบล้อ
ล้อ
สิบล้อสองพัน
สองเพลาใช่
ใช่เหรอพี่หกสี่หนึ่งไม่น่าใช่นะเอาหกสี่หนึ่งมันเป็นรุ่นแรกเลยสองร้อยสิบตัวแรกใช่ครับตอนนี้มันไม่ไหลไม่ไหลแล้วแต่แล้วแต่ที่ที่จะใส่อะไรมันมีหก
ต้องเอาตัวนี้ไปใส่หกล้อ
มีเจ็ดสามเก้าไอ้เจ็ดสี่สามก่อนแล้วมาเป็นเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสี่สามเจ็ดสามเก้าไหนเร็วกว่า
เจ็ดสามเก้าเลย
ผมขูดดูตรงใต้มันอ่ะหกสี่หนึ่ง
ว่า ยากพี่บางทีรถเก่าเขาเปลี่ยนรอบใหม่
บอก
หมุนหมุนล้อดีกว่า
อ๋อ
ขูดแม่งเชื่อไม่ได้บางทีรถมือสองมา มันเปลี่ยนรอบไปแล้ว
อ่ะ
เราไม่รู้อะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราไปไปใส่เนี่ยพอไปถอดอ้าวไม่ตรงกับที่เราต้องการอีกยาก
แบบแบบนี้คือต้องถอดมาดูใช่ไหม
นี่หมุนล้อก็ได้หมุนถ้าถ้าเรารับรอบเป็นก็หมุนล้อ
อ๋อ
หมุนหมุนลูกหลังนะเวลารับรอบต้องหมุนลูกหลัง
หมุนลูกหลัง
จะรู้ ลูกหลังลูกหน้าจะไม่รู้ลูกหน้ามันทดทีนึงก่อน
อ๋อ
จะไม่รู้เรื่องยากหน้ามันยาก
ครับ ครับ อืม
ลูกหน้าแม่งทดแล้วงงงงเลย เอาลูกหลังอะต้องหมุนจากลูกหลังรู้เรื่อง
หมุนลูกหลังเนาะ
เวลาหมุนก็ขึ้นล้อเดียวเนี่ยพี่
ครับ
ขึ้นล้อลูกหลังขึ้นล้อฝั่งเดียวพอฝั่งมันติดขึ้นช่างมันแล้วเราก็หมุน
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เราต้องให้ช่างเสิร์ชหมุนรอบดูไปถามดูช่างเสิร์ชจะหมุนเป็นไหม
เดี๋ยวเอามือไม่ติดอ่ะ
ฮะช่างเสิร์ชนับรอบเฟืองเป็นไหม
ตัวนี้ปะ
ไม่รถเทรลเลอร์ผมอะ
ไปเลิกได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เฮียแกก็พูดมีเหตุผลนะ เพราะว่าเราขูดดูตรงเสื้อมันอะมันเป็นหกสี่หนึ่งแต่ก็บอกว่า บางทีเขาก็อาจจะเปลี่ยนมาแล้วก็ได้ไส้ไหนนะครับ
ไวหน่อย
ดูที่เสื้อไม่ได้ ต้องหมุนรอบดูถึงจะชัวร์
ได้ต้องหมุนรอบ
เดี๋ยว ให้ช่างเสิร์ชหมุนดูให้หน่อย
ได้ลูกพร้อมติด
พักสักวันหรอไม่เห็นเลย.
ครับ
สวยดี รอบเร็ว
เอา รอบเร็ว เขาบอกว่าถ้าเกียร์รอบเร็วอ่ะ จะมีน็อตตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเกียร์รอบช้า จะไม่มี
นั่นแหละ
ไหน นี่นะ
นี่น็อตนี่น็อต
ครับอันนี้เกียร์รอบช้าแปดรอบสอง
อ๋อ ต่างกันในตรงน็อตเนี่ย
ครับครับ
อืม
นี่รอบเร็ว อืม
ถ้ารอบเร็วมันจะมี
จริงมันจะมีมีเพจบอกตรงนี้แต่มัน
เนี่ยฟังเนี้ยนี่นี่
หึ
นี่เพจนี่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 มาขูดดูตรงนี้นี่
กี่บาทพี่
สองหมื่นห้า
รอบเร็วสองหมื่นห้า
อืม
ที่ผมก็มีลูกหนึ่งเดี๋ยวรอบเร็ว
บอก
เท่าไหร่หมื่นห้า
เนี่ยเขาให้ขูดตรงนี้แหละ มันมันขูดตรงขูดเนี่ยมันจะมีเพจนี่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 
หมื่นห้าวะชายใหญ่
โอเค
อืม
หมื่นห้าวะของชายใหญ่อะ
หมื่นห้า
จะรีบตีรถกลับเดี๋ยวนี้แหละ
ใช่
หมื่นห้าเนี่ยต้องปอดให้แต่ไอเนี่ย
เอาบ่ หืม
ไอไอเบรกมืออะ
โอ้ย กันคนกันเองแทๆ
เอ้อ
พวกกัน
พวกกันต้องรีบสนับสนุนกันตัวจะได้รวยๆไว
อืม
แต่ว่าราคาสูงกว่าตรงนู้นนี่
อ๋อของชายใหญ่มีใช่ไหม
ๆนี่เห็นไหม
ไหน
นี่พี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็น
อ๋อไอ้เพจขาวๆเนี่ยนะ
นี่เพจขาวก็พ่นสีมานี่ต้องลอกนะนี่
อันนี้เป็นว่ามันจะเขียนว่าหนึ่งเดี๋ยวผมส่งให้ดู
ตัวนี้อันนี้ขูดไม่ออกมันขูดมันจะลอกเลยขาวๆมาหมดเลย
อืม
เนี่ย มันจะหลุดมันหมดเลยนะมันเลยลอกไม่ได้ เขาก็ฉลาดนะเขาพ่นสีทับนี่เฉย
ทำไมอะ
เขาไม่ให้เราดูไง
อ้าว
มันลอกไม่ได้นะ มันลอกมันหลุดเลยนี่นี่
ทำไมไม่ให้เราดูอ่ะ
นี่มันมองไม่เห็น
แต่เกมนี้สวยมากเลยนะสวยสวย
ตัวนี้
ไหน
ตรงนี้มีเตก
เออ อันนี้มันไม่มีเด้
อันนี้หนึ่งเห็นไหมไอหนึ่งหนึ่ง ST เนี่ยคือเกียร์หนึ่งในรอบเกียร์หนึ่งอ่า มันจะแปดจุดหนึ่งแปดเก้ามันก็คือตีไปแปดรอบสองนั่นแหละ
ครับ อ๋อ นี่
อืมก็คือ
นี่ไง
อืม
หนึ่งแปดเก้า คือแปด
ครับผม
สองก็คือหนึ่งแปดเก้า
ครับผม
ก็คือเขาเรียกเป็นแปดรอบสอง
ครับ
อ๋อมีเพจบอกงี้เลยเหรอ
แม่นครับ
แต่นี่มันไม่มีเลย
มันมีอยู่แต่ว่ามันเป็นเขาพ่นสีดำทับแล้ว
เออแต่มันเขาพ่นสีทับไปแล้ว
ก็ไปดูอันเก่ามีไหม
มันเก่ามันแกะออกแล้วอยู่นู่น
อ๋อ
เอาไงวะ
เอาไง
เอาจากไหน
ใส่เฟืองเร็วไหม
ตอนนี้พี่วิ่งไม่ไหวแล้วผมรับประกันคุณภาพเลยพี่เชื่อดิ
ถ้าถ้าใส่เฟืองเร็วตัวนี้ทดเฟืองช้าเป็นเท่าไหร่ ทดเฟืองเป็นเท่าไหร่
อ๋อต้องใส่เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้าโอเค
ครับ
เดี๋ยวคิดดูก่อน
ก็ใส่ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนั่นอีก
มันไปได้ทำเร็วอ่ะ
ครับ
ซื้อมาเลยเงินเยอะแยะ
อืม เงินเยอะแยะ
เงินเยอะๆของเป็นอื่น
เออ
ของ
เยอะเลย
ของชายใหญ่มีเฟืองอะไรนะ เกียร์อะไรนะ
ของชายใหญ่รอบเท่าไหร่
น่าจะหกรอบสองพี่
อ๋อเกียร์เร็วเท่าตัวตัวนี้แหละ
หกรอบสอง แต่อันนี้ก็บอกว่าหกรอบแปดจริงมั้ง
ไม่เคยเห็นนะ
อืม
เพราะว่าผมดูตามไอ้เนี่ย มันมีมันตัวใจฮีโน่มันจะมีอยู่สามเฟือง มีหกรอบสองเจ็ดรอบแปดแล้วก็แปดรอบสองจะเห็นแค่เนี้ย
เกียร์หกรอบแปดเดี๋ยวเช็คดูนะ
อย่างอื่นไม่เคยเห็นเลยหกรอบแปดก็วิ่งไม่ได้พี่เชื่อผมนี่
นี่
พี่เอามาพี่ก็ต้องไปโดนค่าเฟืองท้ายอีกหมื่นกว่าบาทอีก
เจเกียร์
แต่โดนรื้อเฟืองท้ายอีกค่ารื้ออีก หรือจะเอาก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก
ใช่ไหมตังค์ผมตัว
ใช่แล้วไม่ให้ผมทำก็ได้ ผมแต่ตังค์ค่าซ่อม
ไหนแกว่าซ่อมอะไร
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สามตัว
เอาสามตัว
ครับ
คนนี้ไม่เป็นไรข้างใน เปลี่ยนเสื้อ
ลูกปืนอ่ะ ลูกปืนอ่ะ
เอาเสื้อมันเปลี่ยนครึ่งท่อนได้เลยเนาะ
ครับตัวนี้เสื้อเสื้อ
นี่
ถึงครึ่งท่อนได้ปะ
ได้นี่ไง
นี่เสื้อตัวนี้เอง
อ๋อเออเว้ย
เสื้อนี่อันนี้มันแยกกันเด้นี่เห็นไหม เนี่ยครึ่งท่อนนี่
เออเออเออ
ซ่อมมาดีกว่าถ้ามีเสื้อเนาะ
โอ้ยซ่อมดีกว่างั้น
ถูกกว่ากันเยอะเนาะเสียดายของด้วยนะ
ซ่อมเอาดีกว่า
ไม่ถ้านี้ว่าถูกมันก็ถูกกว่านะครับ
เอาถ้าซ่อมนี่คือแกซ่อมให้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ เอาให้แกก็ได้ให้แกนะอะไร แกอยู่
ช่างเมานี่
ก็จังหวะ
ให้ช่างตื่นแล้วซ่อม
อ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนู่นกันแล้ว
ไม่เราต้องถอดดูก่อนไหมล่ะ
ไปถอดเราก็ต้องไปถอดที่นู่นเลย แกก็ไม่ถอดอะถามเฟืองแกเท่าไหร่
แกว่า
แปด
ต้องเอามาดูก่อน ต้องเอานับรอบดูก่อนแกบอกว่าถ้านับฮะ
ไม่ ไม่แต่ของของของเขาอ่ะ ของที่นี่จะเอาแปดเราเอาเฟืองอะไรเฟืองแปดใช่ไหม
ครับ
แปดสามแปดหรือแปดสามเก้า
แปดสามเก้า
เท่าไหร่ชุดหนึ่ง
ไม่ได้ถาม ถามแต่ว่าอ่าตีเทิร์นมันเท่าไหร่แกบอกต้องเอาเฟืองมาดู นั่นแหละแปดสามเก้าแปดสี่หนึ่งเร็วแปดสี่หนึ่งแปดสามเก้าเร็วกว่าเขา
รถไฟใหญ่เพิ่งเปลี่ยนเป็นแปดสี่แปดสี่สอง
แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเขากำลังไปดูอะไรอยู่นะครับ แป๊บหนึงรอก่อน มาแล้วครับมาแล้วเครื่องมาเอ้ยไม่ใช่เสื้อมาแล้ว นี่ ใช่ไหมดูไหมโอ้ซึ่งท่อน
แล้วก็ฝาตัวนี้
อืม
แล้วก็เผาตัวนี้เผาตัวนี้เกลือตัวนี้
อืม
ก็ไม่กี่อย่างเองครับ
แค่นี้เอง
เรื่อง ลูกปืนน่าจะไม่เป็นไรหรอก
แต่มันเข้าเกียร์ถอยตุ๊บปับตุ๊บปับแต่ว่าถ้าตัวเข้าได้หมด
ตัวอื่นเข้าได้หมด
ตัวเดินหน้า ใช่ตัวหน้าเข้าได้หมด
แล้วแล้วตอนมามันวิ่งได้ไหม
วิ่งได้มาได้
ลากมา
แต่ว่า
ไอ้โมไอ้ไอ้มันวิ่งมาหรือว่าลากมา
เออ ลากไหม เอ๊ะไม่เห็นลากมานะแต่ผม
มันวิ่งมาป่ะ
น่าจะวิ่งมามั้งผมมาไม่เห็น แต่ว่ามันเดินหน้านะขับไปเดินหน้าได้
เนี่ยครับห้าพันบาท
แล้วฟ้าตัวหลังอ่ะห้าพันแล้วเฟือง
ฮะ สองอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะฝาตัวนี้ฝาตัวนี้แตกนะ
อืมลากไปด้วย
ไม่ยากครับ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
เนี่ยอูนี่ไม่ยากหรอกครับ
โอ้ ถอดฝามาให้เลยครับ สุดจัดเลย
เบียร์ทาหน้าล็อกกี้
แล้วมาแล้ว
มาได้แล้วเอาอะ
เอาเลยครับ
ครับเมียไม่ให้ผมตังค์
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่
รู้วะ
ฝา
ใช้มันได้ใช้มันได้ เมียเก็บไปหมดเลย
ไปถอดมาให้สดๆร้อนๆเลยครับ
เมียเก็บไปหมดเลย
นู่น จากเกียร์อยู่ข้างในนู่นเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยโทรศัพท์ไป
อ่า
ตอนนี้ห้าพัน
ห้าพันใช่ไหม
ห้าพันแกบอกห้าพัน
ทั้งหมดอ่ะ
อืม
หรือรวมตัวนี้ไหม
รวม
รู้นะ
รวมห้าพัน
ห้าพันใช่ไหม
อืมรวม
เก้าเจ็ดเก้าราคาเท่ากันก็คือ
โอ้ ใช่ไหม
ใช่
เจ้าของไงถ้าเปลี่ยนไม่รอดก็เปลี่ยนใหม่ได้ไง
โอเคนะ
เฮ้ย ประหยัดไปตั้ง
อยากเป็นหมื่นอ่ะ
จะแบบตั้งสองหมื่นอ่ะ
หมื่นหนึ่งเฮ้ย
อืม
สองหมื่นพี่
เฮ้ยดิสองหมื่นเออประหยัดตั้งสองหมื่น
ประหยัดอยู่
ครับ
วันนี้ดินด่วนต้องชุดใหญ่ให้ผมแล้ววันเนี้ย
อืม
เออ
เนี่ย
ชุดใหญ่อะไร
ถ้าแกนะผมจ่ายให้ผม
เบียร์ชุดใหญ่วะ
ฮะ
ผมติดตัวอยู่แค่นี้
อืมเห็นไหม ผมพามานี่หมานเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องหมดสองสามหมื่น
อืม
หมดห้าพันเองนี่ เออน่านห้าพันบาทเห็นบ่โอ้
ใช่ ประหยัด
แจ๋ว เดี๋ยวต้องเติมวันนี้มาต้องเติมน้ำมันรถผมสักสักสามพันเต็มถัง
เฮียอูด
เติมเต็มถังไปเลย เนาะ
เติมยังไงได้ เตรียมถังสามพัน
ฮะ
เติมเมื่อกี้เจ็ดร้อยแล้วเติมยังไงได้สามพัน
เจ็ดร้อยได้แค่สองร้อยโลเอง
เอ๊ะก็ยังไม่ถึงเลย ทางแค่เส้นนี้ไม่ถึง จะวิ่งไปถึงไหนสองร้อยโลอะมันต้องวิ่งไปโคราชนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไปกลับถึงจะถึงสองร้อยโล
มันถ้าเติมสามพันก็น่าจะเต็มถังอ่ะ เพราะมันประหยัดไปตั้งเยอะเนาะลดต้นทุนไปเยอะแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับแล้ว